โอเตเตตเตเจ้ากา แล้วก็เจอตาลก็มาสิง ตัวกา ดา
ลาวและสีสีเอ้ยว่าสีสีสัตว์นี้กาเอ้ยก็จึงตา มาสิงตัวกาลา
ในตัวลูกน้อยจะขอเรียนนาจะขอเรียนไปตั้งตา ประกาศ
ลาวและลูกน้อยเอ้ยว่าลูกน้อยก็เรียนนา ก็เรียนคำสัตย์ประกาศตา
แล้วจังเลยศัตรูนี่อย่าได้มีมาขอให้จงเวนา เวนา ซา
ลาวและศัตรูเอ้ยว่าศัตรูอย่าได้มีมาก็ให้จงนาวินาศ วินาศวินาศซา
โอเลตาเตเทจำเริญสุขกนมสารบเพชรไฟโรคทุกข์ให้ดับเลือดนา
ลาวและที่ที่เอ้ยว่าที่ที่จำเริญสุขอมสลบเพชรไฟโรคถูกดับมือ งา
แล้วลับมามีมานะอย่าได้การสายแล้วอมสารบปะเฉยเฉยเสเต เม
ลาวและลาบมาเอ้ยว่าลาบมาอย่ากัดสายอมสลบปะใจเฉยใจเฉยติดตี เม
ในเมื่อกองกาต่างเซฟแนวลูกยกโซต่างวางเกวบ่ได้
ลาวและมือกาเอ้ยว่ามือกาสิบนิ้วยกตั้งวางคิวบ่ได้เอ
นางไว้นโมในพุทธตายีข้าจะขอยอยอดพระศรีอา
ลาวและนะโมเอ้ยว่านะโมพุทโธตายีข้าจะไหว้ โยโยนพระศรีอา
นี่ก็ยอไว้คนพระฤาษีทรงผู้มีใจ จำนงองค์นิรา พา
ลาวและจะไหว้เอ้ยว่าจะไหว้พระฤาษีทรงมีเจยจำนงจำนงนิลา พา
โอ้ยไว้คุณครูนี่แหละคุณอาจารย์แปลกดำปองอาจารย์แล้วท่านผู้ใดสั่งสอนข้าพเจ้ามา
ลาวและคุณครูเอ้ยว่าคุณครูตกผู้อาจารย์ท่านได้สั่งสอนข้าพเจ้ามา
แล้วสอนทางน้องบูนะพ่อ ก็มันพร้อมไปแล้วทั้งติดต่อ สิทธอและก็กา
ลาวและนาโมเอ้ยว่านาโมและโกโก พร้อมแล้วนะสิทโธ สิทโธและโก กา
สอนทางกลมกอดนี่และรอดจานามันพร้อมไปแล้วทั้งกลมเกยกลมเกยและกลมเธอ
โอลาวและกุมกอดเอ้ยว่ากุมกอดรถจานาพร้อมไปทางกบเกยกบเกยและกมเทย
พอเล็กอย่าเล็กผ้ากติโคกาประสิทธิ์มันโซนแล้วให้จำเจตจำเจตแล้วจำเจย
ลาวและเล็กยันเอ้ยเล็กยันเล็กผ้าครูกาประสิทธิ์สนแล้วจำจี แล้วจำเจย
พอซ่อนมาไม่เว้นนั่นแหละถ้ายองเยยลูกจำเสยไว้ในร่างพระกายา
โอ้ไม่ไหวเว้นแล้วถ้ายองเยยลูกจำใจไว้ในร่างในร่างพระกายา
ป่านี้เรื่องงามบอกยำเฉยจะเอาควายมาจุดเทียนเทียนชาวา ลา
เรื่องงามมันยามใจลูกเอาไฟจุดเทียนในเชียจะวาลา
ส่วนเรือกงามนะส่วนยามกันดีแล้วจะเอาหักขีก็มาจุดเทียนไร ที่เมืองหน้าต่อจากเทียนใจ
ยามดีเอาหักขีก็มาจุดเทียนไร ที่เมืองนา
กาป่านี้ชอบเรือปุ๊บมานั่งร้องชื่นแต่มากาตำเดินราชครู